บมกินอเด้วยกินขี้เดือดกินบมกินเอาน้าเย็นให้พ่อกินเจ้าเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหมอน้ำแด่น้ำแดน้ำแกใหไปก่อ่อกีฬาไปบ่ได้แม่ไม่ไปวัด ยี่าไปบ่ได้เอาน้ำเย็นให้พ่อกินน้ำเย็นบ่เอาเอาเยอะเย่าทุบอย่าทุบมีน้ำแจงอหยาทุบมันสิแตกมีน้ำแจงน้ำแจงเนี่ยงเอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหมมีน้ำแตงโมด้วยเหรอมีน้ำแตงโมด้วยไหนนี่โอ้ยพ่อกินแล้วหน้าเมียงมันเยียวใส่แล้วบ่ โอ๊ยบ่กินขี้เดียด,ดบ่ได้เงียนะเอาน้ำเย็นให้บ่กินโอ๊ยไม่กินขี้เดียดแอ๊ะขี้เดียดบ่กินแล้วน้ามีเงี <t> ้ยบ้าเป็นเงียวใช่เราบ่โอ๊ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอ๊ะขี้เดียดบ่กินของพ่อก็มีของแม่ด,ดามีไหมไม่มีไหนมีของพ่อก็มีโชว์น ชนหน่อยชนข <c oughs> องใครของพ่อของพ่อของพ่อเอากินน้ำเน้